มาเบี้ยวอุมาเบี้ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งปิดคลิปมาฟังเพลงมาอุมาเบียวก่อน <laughs> สวัสดีครับทุกคนตื่นเต้นไปหน่อยที่จะได้ทำเกมนี้ แล้วก็อยู่กับผมเหมือนเดิมอย่าง ohioyeah และใช่เลยครับทุกคนเพลงขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันก็ต้องมีอยู่เกมเดียวที่ผมจะมาเล่าซึ่งนั่นก็คือเกมที่จากค่าย cygames ที่มีทั้งความน่ารักความจริงจังและอินไปกับเรื่องราวของสาวม้าในตำนาน ถึงแม้คนส่วนใหญ่ไม่จะกด skip ตอนเล่นเกมกันเถอะ ซึ่งมันก็รวมถึงผมด้วยแต่ไม่เป็นไรเพราะในวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมที่มีชื่อว่า Umamusume Pretty Derby กลับจากโหมดคอนเสิร์ตมาสู่โหมดเล่าเรื่องกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่า แล้วก็เสียงผมอาจจะแหบไปหน่อยถึงปกติมันจะแหบอยู่แล้วก็ตามเพราะผมนั้นต้องไปตะโกนเชียร์มาผมให้เข้าเส้นชัย เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเรื่องราวของ Umamusume Umamusume นั้นก็คือเราสาวม้าที่เป็นม้าอยู่ในชีวิตจริงและเขามาปรับเปลี่ยนให้เป็นสาวน่ารัก พวกเธอนั้นมีทั้งความฝันความพยายามและเป้าหมายที่จะคว้าชัยชนะในการแข่งขัน โดยผู้เล่นอย่างเรานั้นจะได้รับบทบาทเป็นเทรนเนอร์สั่งหรือโค้ชคอยฝึกฝนดูแลและพาเหล่านักเรียนสาวม้าในเทเซนอะคาเดมี่ไปสู่เส้นทางแห่งความยิ่งใหญ่ เรียกได้ว่าเราไม่ใช่แค่เล่นเกมแข่งม้าแต่เหมือนกับเป็นการดูแลเหล่านักกีฬาที่มีทั้งชีวิตมีความฝันและเรื่องราวเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นอย่าให้น้องผิดหวัง โดยที่ในเกมนี้นั้นก็ยังจะมีระบบอีกมากมายอย่าง Training Mode โหมดฝึกฝน และนี่คือโหมดหัวใจสำคัญหลักของเกมนี้เลย โดยที่ในโหมดนี้นั้นเราจะต้องทำการเลือกสาวม้าหรือ Umamusume 1คนและใช้เวลา 3 ปีในเกมฝึกซ้อมแข่งขาและปลดล็อก skill ให้กับสาวม้าที่เราเลือกมา โดยที่ผู้เล่นอย่างเรานั้นต้องทำการวางแผนเป็นอย่างดีโดยการฝึก speed stamina บริหารพลังงานหรือเข้าร่วมการแข่งขัน และเมื่อจบในการเล่นหนึ่งครั้งแล้ว สาวม้าที่เราฝึกนั้นเธอก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นและเอาไปใช้ต่อได้ โดยที่สาวม้าที่เราฝึกฝนเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นพวกเธอจะสามารถกลายเป็นพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ให้กับม้าตัวอื่นได้ เพื่อที่จะให้ความสามารถของเธอนั้นส่งไปยังรุ่นต่อไป และระบบที่ 2 อย่างการ support และเนี่ยแหละครับกาชาของเกมนี้ โดยที่การ support แต่ละใบนั้นก็จะช่วยเพิ่มค่าพลังปลดล็อก skill และปลดล็อกอีเวนต์พิเศษ โดยที่ตัวของเรานั้นก็ต้องจัด deck ให้เหมาะสมกับตัวม้าอย่างเช่นม้าสาย speed หรือม้าสาย stamina ต่อมาระบบที่ 3 อย่างระบบ Racing หรือจัดตำแหน่งม้า โดยที่ระบบนี้นั้นจะทำให้เรากำหนดสไตล์ในการวิ่งของเหล่าสาวม้า โดยจะมี Front Runner ม้าสายวิ่งหนี Pace Chaser ม้าสายวิ่งกลุ่มนำ Pace Searcher ม้าสายวิ่งกลุ่มหลัง และตำแหน่งสุดท้ายอย่าง Enclosure ม้าวิ่งรั้งท้าย ระบบต่อมาอย่าง Team Stadium หลังจากที่เรานั้นสร้างสาวม้าได้หลายตัวแล้ว เราก็สามารถจัดทีมเพื่อไปตีกับคนอื่นได้ ผมหมายถึงพาไปวิ่งแข่งกับม้าคนอื่นได้นะ และระบบสุดท้ายอย่าง Champion Meeting ระบบอีเวนท์ที่จะจัดทุกเดือนแข่งขันตามกติกาตามสนามที่กำหนด ซึ่งระบบนี้นั้นผมก็ลองเข้าไปเล่นแล้ว บอกเลยว่ามีแต่ม้าปีศาจ เหมือนไม่ใช่ม้าธรรมดา เหมือนม้าที่มาจากดาวไซย่า แม่งวิ่งเร็วชิบหาย และส่วนคนที่อยากจะลองเล่นเกมนี้ แต่ไม่ได้รู้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องมากมาย ผมแนะนำให้ไปดูอนิเมะครับ โดยที่ในตัวอนิเมะนั้นก็จะมีอยู่ 3 ภาค ภาคแรกนั้นตัวเอกก็จะเป็นน้องที่มีชื่อว่า Special Beast ซีซั่น2จะเป็นโทไคไทโอ และซีซั่นที่ 3 อย่างคิตะซันแบล็กไฮริกิเทนโค อ๋อแล้วก็จะมีเวอร์ชัน OVA อยู่ด้วยอย่าง Road to the Top หรือที่เป็นหนังโรงอย่าง Beginning of a New Era อ่ะแถม spin-off ให้อีกเรื่องหนึ่งอย่าง Cinderella Grey โอคริแคปบุ อ๋อแล้วนอกจากที่จะมีการวิ่งแข่งม้ากันแล้วเนี่ย มันก็ยังมีคอนเสิร์ตสำหรับเหล่าสาวม้ากันอีกด้วย โดยที่สาวม้าที่ชนะในการแข่งขันนั้น เธอจะได้กลายเป็น center ในการร้องเพลงแบบไอดอล และสุดท้ายก่อนจากกันไปผมก็ขอสรุปเลยแล้วกันว่า Umamusume Pretty Derby นั้นเป็นเกมแนว Training Simulator พวกเกี่ยวกับการแข่งขัน โชว์ไอดอล คุณจะได้ทั้งการวางแผน ฝึกฝนและเชียร์เหล่านักกีฬาของคุณ และอินไปกับเนื้อเรื่องที่เข้มข้น ใครที่ชอบเกมแนวกลยุทธ์ แล้วก็มีความน่ารักหน่อยๆ บอกเลยว่าไม่ควรพลาด แล้วทุกคนในที่นี้เคยฝึกสาวม้ากันหรือยัง ถ้าอย่างไรก็สามารถโหลดกันเล่นได้เลย เพราะมาโหลดฟรี แล้วคุณจะได้เข้าใจว่าการติดม้านั้นมันเป็นยังไงสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปเลี้ยงโอคริครับก่อน สวัสดีครับ Yeah.